ลีลาการหาปลาของป้าคำใสนะคะ การแกว่งกุ้งนะคะนี่ดูค่ะ
แซมหาปลานะที่นี่
นั่นแซมหาปลานะคะป้าคำใสบอก
เห็นไหมมันเวียนหัวมันก็เข้า
กุ้งมันเวียนหัวมันก็เข้านะคะ
ให้น้ำมาหา
เอาเอาเอา โอ้จะให้ โอ้เมย์จะให้
นิกกี้ก็ช่วยหา
มาไปไปจะอยู่น้องใหญ่นะคะ
มันอยู่ตรงนั้นมันข้ามขึ้นมานะมันอยู่ตรงนั้นมันข้ามขึ้นมาเลยนะเมื่อกี้ลงไป
อ่ะพี่นิกลงไปแล้ว
ได้เยอะได้
เก็บเอาเลย
ได้เยอะแล้ว
พี่นิกเอาให้ได้สิโชว์หน่อย
ได้เยอะเลยนี่
โชว์ฝีมือหน่อยพี่นิกโชว์ฝีมือ
เอาเอานิกกี้โชว์ฝีมือการหาปลาเอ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 า ดูดูนิกกี้โชว์ฝีมือการหาปลาการจับปลานะคะ มันจะวิทน้ำแทนพี่หนูนาแล้วนะน่ะแข่งกันกับพี่หนูนานะคะ ดูดู มันหาปลาแข่งพี่หนูนา
ดูสภาพ ใครจะกล้าเข้าใกล้เนี่ย
ตะลุดลงนี้
เย็นนี้อย่าไปอ้อนแล้วนะ
มาก่อนตาชาญนิดเดียว
นิกกี้โชว์ค่ะ
ดูมันขุดหาปลาอ๋อ
เลอะเลอะเลอะ แม็กกี้จะหาปลาเหรอลูก แข่งกับแม่คำใสเอา
เจ้านิกกี้หาปลานะคะนี่
ของพี่นิก
กี้จะหามั่งนิกกี้มันแล้ว
แม็กกี้เอาเอา
สวัสดี
เอามาแข่งกันเราเอา
คุณสาว
โอ้โหมันใหญ่เลย
ยอดนะพี่ต้อยนะพี่เห็นดูหรือเปล่า
เห็นน้องเมย์ลงก็เลยลงตาม
เอาขาลงขางเข้าเข้ามาจ้าครับผม
ที่หาอะไร
พี่นิกหาอะไรหรือว่าเล่นเฉยๆเนี่ย
ไม่ใช่หาปลา
มันหาปลานั่นแหละเพราะว่ามันจะไปกินอยู่ในคุไม่ให้ใครใครก็ไม่ให้กินมันเลยจะหาเอาเอง
ต้องวิ่งตามหรอก
โอ้ย แล้วนมเปรี้ยวไม่ไม่ลงกับพี่นิกเลยนมเปรี้ยว
เก็บเอาเลยลูกเก็บเอาเลย
แต่เขาขึ้นไปให้ เปรี้ยวไม่กล้าลง
นิกกี้มันหาปลาเองเพราะว่าไม่มีใครให้กินอยู่ในถัง
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว มันขยันนะคะแม็กกี้ขยันนะ
ใช่
ทีนี้รอบนี้คือรอบนิกกี้นะคะ
กุ้งเนาะ
กี้ไม่ยอม
สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามา
โอ้โหนิกกี้
ตอนแรก
โอ้โหนิกกี้โอ้โห
นั่นไงมันได้ปลาแล้วไม่ใช่เหรอ
สระแล้วนะสระบ้าน
ได้ปลาแล้วเหรอแม็กกี้
ตอนนี้ก็เหลือแต่กุ้งนะที่กำลังหาตอนนี้นะได้แต่กุ้งนะ
เอาแล้วเอาไป
หอยนิดหน่อย
นู่น
นิกกี้เก่งมากเลย
เห็นไหมนี่นี่
อ้าว
แม็กกี้
ไม่ให้กินก็จับเองก็ได้ปะ
ได้แล้ว
ไม่กินทุกคนจับจับเองก็ได้ว่าโอ้โหนิกกี้เก่งมากเลยอะ
มาสิลูก
เอาเอา
จะแข่งพี่เมย์นะ
ปลาขาวผมเนี่ย
ยังไงยังไงก็สวยนะป้านะอย่าล้มนะ
เออใช่ใช่เขาเรียนแบบเรานี่แหละ
นั่นแหละเรียนแบบนั่นแหละเพราะว่าแม่ทำอย่างนั้นน่ะ
จะช่วยบอกจะช่วยเก็บนมเปรี้ยวไม่ต้องไม่ต้อง ลงไปจับ
เอาเอา
โอ้โห
ดูเจ้านิก ไปดูพี่นิก
ดูนิกกี้มันหาปลานะคะ โอ้ไม่ธรรมดานะคะนี่นิกกี้มันหาปลานะคะ โอ้โห ปลานิกกี้จับปลาเองนะคะ ดูสิคะดูสิคะ เอฟ ซี
แพ้คุณเมย์นะคะนี่ ได้หอยลงไปเล่นเป็นเพื่อนคุณเมย์
นี่ตัวใหญ่นะนี่เสือมา
โอ้ย
ไม่หอยเอาไปให้พี่หนูนาไป
ถอดรองเท้าไปเลยถอดรองเท้าลงไปเลย
นิกกี้นิกกี้เห็นพี่เมย์ลงก็เลยลงตาม จำตาแล้วนิกกี้
โอ้ย
ลงไปหมดเลย
มุดเลยเหรอมุดเลยเหรอมุดเลยเหรอเอ้ย
ดูมันควัดนะคะ มันหาปลา
ใจกล้ามากเลยนิกกี้เอาหอยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำเองนะ
เอ้ย
เอาหอยไปก็หนาวแล้วนิกกี้น่ารักจัง
เอามุดมุดมุด
มุดมุดเอาหอยงมหอย
โอ้ยไม่ได้เอามาค่ะปลาช่อนนะ
เอามุดโอ้ยโอ้ยโอ้ยใกล้เด้ออย่าอยู่ใกล้เด้อคนแถวๆนั้นอยู่ใกล้เด้อ
อ้าวน้องเปรี้ยวก็อยากช่วยเก็บกับลูกเปรี้ยวยังไม่ครั้งแรกในชีวิตของน้องเปรี้ยวกำลังเรียนรู้กำลังเรียนรู้อยู่
นิกกี้ดูแล้วมันเรียนรู้แล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
กำลังเรียนรู้หาปลาเล่นกับคุณ
ไม่
ยอมแพ้เลยไม่ยอมแพ้น้องเมย์
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเดี๋ยว
ใครจะไปปล่อยกุ้งปล่อยปลากับไม่ได้ปะ
เครื่องนี้นะฮะเครื่องนี้ที่เห็นหน้านะจะลงไลฟ์ก่อน
โอ้นิกกี้เก่งมากเลยดำน้ำดำน้ำเป็นด้วยเนาะ เอาจมูกแบบลงจ้ำตาเลย
อยู่ข้างบนไม่มีไม่มีหนองน้ำไหมป้าสาย อยู่ข้างบนมีหนองน้ำไหม
เจ้านิกกี้มันไปจับปลานะคะดูมันไปหาปลานะคะ
ต้องมีต้องมี
ปลา
ต้องมีต้องมีนะเนาะ
จ้ะต้องมี
ต้องมีต้องมีต้องมี
ต้องมีนะคะ
ต้องมี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาช่อนมันเตะค่อยเลย
ทำเลยป้าสายทำเลย
ฮะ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 ยอมแพ้เลยเหรอนิกกี้
ป้าดาลงไปแล้ว
หาหาหาปลาช่อน
กี้จับปลาเก่งมากเลย มุดตาเลยน้ำมุดน้ำเป็นด้วยว้าย ตกใจเหรอ
เราเหยียบเอาเราเหยียบเอามันมุดจมมันมุดจม
หลังจากที่เรานะมาช้อนปลานะใส่ ถังนะฮะได้ประมาณ ยี่สิบ ตัวเอาไปปล่อยที่บ้านกกตูมแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังหาปลาตัวน้อยนะฮะ กับหอยแล้วก็กุ้งนะ
นั่นได้แล้ว
ได้แล้วบอก ได้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่มันอยู่ใน
เออมันโดนป้าคำใสล้มเลย ล้มเลยป้าคำใสล้มเลย
ไหนตัวใหญ่ขนาดไหน
โอ้ยลูกมัน
ลูกปลาช่อน
พอดีไปปล่อยที่สระ
อันไหนอันไหนจะเอาไปปล่อยนะ
นั่นแหละตัว
เพิ่งเอาไป
เออ
อันนี้น่ะเอาไปโลดตัวนั้นน่ะ
เจอแมงปอ
อันนั้นป้าคำใสจะไปปล่อยบ่จ้าจ้า
ปลาไหลน่ะจะเอาไหมล่ะ
ปลาไหลเอาไปก่อนเลยกลัวมันพนักกลัวมัน
อ้าวพี่นิกเป็นอะไร
จับแมงปอ
อยากลงน้ำ
โอ้ยไล่งับแมงปอหรือเปล่า
สนุก
เพราะว่ากลัวมัน
เลอะเทอะหมดเลยพี่นิก
ดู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 ไล่แมงปอไล่แมงปอกัน เปรี้ยวก็จะเล่นเปรี้ยวไม่รู้เรื่องเลยแมงปอ
เอาไปให้มันหมด
พี่นิกไล่งับแมงปอนะฮะตอนนี้นะฮะ
มีชีวิตรอดไงเดี๋ยวอย่าลงนะ
เดี๋ยวน้ำแห้งมันก็ไม่มี
เดี๋ยวอย่าลงแผลจะอักเสบ นี่ไงน้องเมย์เยอะแยะเลย เวียนหัวใช่ไหม เวียนหัวสินะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันหมดเลย ก้มก้มไหลสิเลือดเลือดเลือดไปเลี้ยงเยอะเกิน
ใช่
นี่แม่น้ำมันหมุนเลย น้ำหมุน ตอนจับปลาสนุกสนุก
น้ำมันไม่นิ่ง
ตายแล้วตายแล้ว
ปลาสนุกมาก
พี่นิกกำลังไล่งับแมงปอนะฮะ
จับกุ้งไม่สนุก
เอาเอาเอา
เอาระวังมันวิ่งชนไม่ด่าเด้อ
เอา
ปอเยอะ
ขอบคุณนะคะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
นี่กุ้งนี่ตัวใหญ่
โอ้ ได้กุ้งตัวใหญ่
ไหนป้าคำใสได้ปลามันได้กุ้งมาแล้วกุ้งตัวใหญ่ ใหญ่นะคะ ป้าคำใสบอก
กุ้งแก้วนะคะ
เขาเรียกว่ากุ้งแก้วนะครับตอน
กุ้งแก้วนะป้าคำใสบอกนะคะ
ปลาไปไว้ในบ่อ
ตาไม่เห็น เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
กุ้งนะเยอะมากนะครับ
ใหญ่เลยน่ารักมาก
ตาม ครับ สวัสดีครับ
อุ้ย ได้ตัวหนึ่งแล้ว
นี่นะ
ได้ตัวหนึ่งแล้ว
นะฮะเยอะมากเลยนะ
แก้วค่ะ
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
มีอีปลู
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาววิเทศนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อะไรก็